สวัสดีค่ะเพื่อนๆ กลับมาพบกับพิมพ์อีกแล้วนะคะ วันนี้ Phim Channel มีเมนูมาเสนอเช่นเดิมนะคะ แต่วันนี้พิมพ์จะมารีวิวค่ะ รีวิวอะไรเอ่ย ก็คือพิมพ์ไปได้ สิ่งนี้มาในซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะ แล้วพิมพ์อยากจะรู้ อยากจะจะมาลองดูว่าเอ๊ะมันอร่อยแค่ไหนนะคะ ก็คือนี่เลย แทนแทน เอ่อเรียกว่า pork ribs นะคะ ก็คือซี่โครงหมู ซี่โครงหมู อบ อันนี้เออก็คืออบบาร์บีคิวนะคะ ก็คือหน้าตาจะเป็นอย่างนี้เลย แต่ว่า เราจะมาดูข้างในกันนะคะ ว่าข้างในเป็นแบบไหนนะคะ รสชาติเป็นแบบไหน เดี๋ยวพิมพ์จะมาชิมให้ดูนะ เอ่อ อันนี้พิมพ์ซื้อมาอยู่สองปอนด์เก้าสิบเก้านะคะ ก็ตกประมาณเอ่อ ประมาณร้อยสามสิบ สองปอนด์เก้าสิบเก้าก็ร้อยกว่าร้อยกว่าบาทนะคะ ข้างในจะเป็นอย่างนี้ นี่ คือเขาจะมีซอสมาให้สำเร็จรูปเลยนะคะ แล้วก็มันน่าจะ อบมาแล้วนะคะ มันอบมาแล้วมันสุกมาแล้วล่ะ แต่ว่าเราจะมาทำให้มันมันสุกยิ่งขึ้นนะคะ ในนี้เขาบอกว่า เออคุณจะไปใส่ในไมโครเวฟก็ได้นะคะห้านาทีนะคะ แล้วก็หรือว่าจะไป เอ่อไปเอ่อไปทอดเหรอ ไม่ใช่ไปทอดสิ boil return return to boil นะคะสิบนาที ถ้าไปใส่ใน oven นะคะ หรือว่าใส่ในเตาอบนะคะ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า นาทีนะคะ อันนี้เตาอบเนี่ยพิมพ์จะย่างย่างอบอบบ่อยนะ แต่วันนี้พิมพ์จะทำวิธีรวบรัดก็คือใส่ไมโครเวฟห้านาทีเท่านั้น นะคะ เดี๋ยวจะลองอ่านนะคะว่ามันจะต้องใส่ในไมโครเวฟอย่างไรนะคะ โอเค พอเข้าใจบ้างแล้วนะคะ เราก็ได้มาแล้วขนาดห้าร้อยกรัมนะคะ เออรู้สึกว่า <laughs> รู้สึกว่า รู้สึกว่าแสงมันจะหาย เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงขอปรับแสงแป๊บนึง โอเค พอดีพระอาทิตย์เข้าพอดีนะคะ อันนี้ขนาดห้าร้อยกรัมนะคะสองปอนด์ยี่สิบเก้า สองจุดเก้าเก้า ปอนด์นะคะ โอเค อยู่เดี๋ยวเราจะมาดูซิว่ารสชาติเป็นแบบไหนนะคะ เดี๋ยวขอ อนุญาต ตัดก่อน พิมพ์จะมากินโชว์ด้วยนะ จะได้รู้รสชาติแบบไหนแล้วมันจะนิ่มแค่ไหนนะ รสชาติเป็นแบบไหนแล้วก็นิ่มแค่ไหนด้วยนะคะ คืออยากให้มันเปื่อยๆกินแบบมันเนื้อยุ่ยๆอะไรเงี้ยนะ อืม รสชาติใช้ได้เลยอ่ะ ตอนนี้พิมพ์ก็ใส่เข้าไปแล้วนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาตั้งดูห้านาทีใช่ไหมมันบอกว่าเออ มันบอกว่าให้ความร้อนสูงสุดนะคะ พิมพ์ก็ไปที่ไฮเนาะนี้น่าจะเป็นเจ็ดร้อยวัตต์หรือเออแปดร้อยวัตต์หรือเปล่า ใช่ไหม เอ่อห้านาทีนะคะ เดี๋ยวเราจะมาลองดูห้านาทีว่ามันเป็นยังไงนะคะ พิมพ์ เอ่อถุงพลาสติกพิมพ์จะตัดออกนิดนึงนะคะ เพื่อให้ระบายมันเอ่อไอมันระบายออกนิดนึงนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ว่าหน้าตาเป็นยังไง ตอนนี้พิมพ์กำลัง เอ่อ เอาเข้าไมโครเวฟอยู่นะคะกำลังคลุกอยู่นะคะ แล้วก็ห้านาทีเดี๋ยวเรามาลุยกันนะคะ มาดูซิว่ารสชาติเป็นยังไงนะคะ แล้วก็มันจะย้วยมันจะนิ่มมันจะนุ่มแค่ไหนนะคะ หมูอบบาร์บีคิวนะคะ ที่บ้านเราก็จะเรียกว่าเออซี่โครงหมูอบน้ำผึ้งหมูหมูอบบาร์บีคิวอะไรอย่างนี้ประมาณนี้นะคะ แต่ว่าที่พิมพ์ซื้อมานี่เป็นเอ่อ ซี่โครงหมูอบบาร์บีคิวนะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปจัดจานกันดีกว่านะคะ ตามพี่มา ตอนนี้เราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่จัดจานเรียบร้อยเห็นไหมคะ น่ากินมาก แต่ก็เยอะอยู่เหมือนกันนะห้าร้อยกรัมเนี่ยจะกินหมดไหมเนี่ย แล้วมันมีอะไรด้วยไหมคะเพื่อนๆมันมีเอ่อ มันมี มันแฟตๆด้วยนะ โอเค เดี๋ยวเราเริ่มไปกินกันดีกว่า โอเค เรามาลุยกันดีกว่า พิมพ์จับไปแป๊บเดียวเปื่อยหลุดมือออกมาเลย เปื่อยจริงๆนี่ ร้อนร้อนร้อน อืมดูนี่ เปื่อยมาก อือหือ เปื่อยจริงๆ อืม แล้วก็ร้อนด้วยนะ อือหือ อร่อยจริง มันมีมันๆด้วยเพื่อนนี่ดูดิ อืม อร่อยมาก ซี่โครงหมูอบบาร์บีคิวนะคะ อร่อยมากจริงถ้าเกิดว่า เพื่อนๆคนไหนอยากลองไปนะคะ ไปทานเออไปหาดูได้นะคะ ในซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะ แต่ว่าพิมพ์อยู่อังกฤษนะ เผื่อเพื่อนๆที่อังกฤษดูนะคะ ว่าใครอยากเอ๊ะอยากไปลองชิมดูไปลองได้เลยนะคะ อือ อืม คือมันนิ่ม แล้วมันย้วยมาก อืม ขอกลับแบบนี้ โอ้โอ เพราะจะได้กินน้ำมันด้วย อืม อร่อยมาก แล้วน้ำ แล้วคือน้ำเชื่อมมันเนี่ย น้ำราดเนี่ย มันมันจะหวานหวานออกหวานหวานหน่อยหนึ่ง แต่ว่ามันก็จะมีความ เอ่อบาร์บีคิวเนาะมันก็จะมีพวก เขาเรียกอะไรอะพริกไทยดำอะไรอย่างเงี้ย มันก็จะมีเหมือนแบบ รสชาติเผ็ดๆหน่อย ก็ไม่เผ็ดนะสำหรับพิมมันไม่มีเผ็ดเลยแหละแต่ว่ามันมีกลิ่นพริกไทยดำไง เพราะอย่างแฟนพิมพ์ไม่ทานเผ็ดเหมือนกันแต่เขาก็กินได้อย่างเงี้ยอร่อยมาก ถามว่าสองปอนด์เก้าสิบเก้าคุ้มไหมคุ้ม คุ้มมากๆเลยนะคะ อร่อยเกิน อร่อยเกิน อร่อยเกินช่วยไม่ได้ กระเด็นเข้าตาเมื่อกี้ อืมอร่อยมาก คือรสชาติมันใช่เลย ดูนี่ เปื่อยมากเลย อืม แล้วถ้ากินตรงมันๆด้วยนะ สุดยอดเลย ตกเลย คือแบบจับมานี่ยุ่ยเลยอะ น้ำมันอร่อยมาก อืมอร่อยมาก มือเลอะหมดเลย อืม หมดเกลี้ยงนะคะ อืม ดูดมือด้วย อร่อยมาก โอเค เมนูนี้ถือว่าผ่านเลยนะคะ เพื่อนๆซี่โครงหมูอบบาร์บีคิวนะคะ แต่ว่าเรื่องของเรื่องพิมพ์ไม่ได้ทำเองเท่านั้นเอง <laughs> อุ้ยถ้าทำเองได้ขนาดนี้นะ สบายเลยนะเนี่ย เราต้องไปหาสูตรดูนะคะ แต่ว่า ก็คือตอนนี้ก็ใช้วิธี เอ่อ ประหยัดเวลาไปก่อนก็คือไปซื้อเข้ามานะคะ แล้วก็มาทำด้วยไมโครเวฟแป๊บเดียวได้กินเลยนะคะ ซึ่งถ้าเอ่อเวลาหิวๆอย่างนี้เราไม่ต้องไปเสียเวลานะคะ ซื้อซื้อมาทำแป๊บเดียวเท่านั้นนะคะ โอเค ยังไงก่อนจะจากกันไปนะคะ ฝากเพื่อนๆกด subscribe กดไลค์ กดแชร์พิมพ์ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะ เพื่อจะได้แจ้งเตือนคลิปต่อไปแล้วก็จะไม่พลาดด้วยนะคะ แล้วก็ขอบคุณทุกแรงใจเลยนะคะ ขอบคุณ thank you from so much to watch my video นะคะเอ่อ and รู้สึกติดคอ แล้วก็ see you next time นะคะ บ๊ายบาย คลิปนี้ขอลาก่อนนะคะ